กินอะไร เอาแล้วถ้วย
ไข่เจียว ไม่เจียว
ไข่ ข้าวจี่
อืม
ไม่กินหรอ
สงสารตัวเองนะตอนนี้กินอะไรก็ลดหย่อนได้ เที่ยงกับเย็นนี่จัดหนัก
ไม่เสียดายอยู่ว่าเขาไม่เก็บแบบพวกนี้
กินอะไรวะกัส
นะพี่ข้าวต้มครับ
ต้ม
CP Balance
อ๋อกินซีพีบาลานซ์ทุกวันเลยพี่เห็น กินข้าวต้มทุกวันเลย
ทุกวันตอนเช้า
แต่ในข้าวต้มแกจะมีไก่มีไข่มีอะไรตลอด
พี่ วันนี้ไม่มีวันนี้มีแต่ไข่
อ๋อ
ไข่อย่างเดียว เมื่อวานอะไก่มา
เห็นมาแบบเต็มเลยจ้าซีพีบาลานซ์
ทีมัน
แต่ใส่อีกเพียบ
CP Balance ไงเอาไว้เหมาะกับแบบ
ซีพีบาลานซ์
match กับเมนูอื่นนี่
โอเค อ้าวนิสัยไม่กินไมโลเหรอเฮ้ยกินโกโก้เหรอ อ้าวเอาแครอทเปล่า
โอ้โอเคโล
อ๋อปวดหลังมากเลย
พูดปุ๊บอยากกินเลยเดี๋ยวไปชง หนาว
เดี๋ยวไม่กินไม่ออกไป เออ
อยากกินไมโลเหรอไม่ให้กินอุ้ยโกโก้
โกโก้
สติลูกสติ
สองรอบ
สตินะลูกนะ ปกติใส่น้ำตาลปะ กินแบบนั้นเลยใช่ไหม
ไอแต่คอฟฟี่อ้อย ครีมเทียม
ครีมเทียม
เออ
กับโกโก้
โอ้ยพอกันเลย
เอาคืน